ครับแนะนำ เต๋าสี่หุ่นนะครับ แก่คู่11นะครับในชุดเดียวนะครับ เต๋าแต่งนะครับ มาแล้วนะครับ แต่นี้บอกก่อนนะครับเป็นงานวัดดวงนะครับ แก่คู่11ครับ ขายไม่แพงครับ ชุดที่500ครับ ขายชุดละ500ครับ มีทุกหุ่นนะครับ สั่งได้ครับ มาแล้วนะครับ ไม่ดึงไม่ดูดนะครับ เพราะว่าเป็นวัดดวงนะครับ แก่คู่11สนใจทักมานะครับ ไม่ต้องเขย่าแรงนะครับ นี่ครับ เบาๆก็ได้นะครับ น้ำหนักไปหาเองนะครับ ว่าขนาดไหนมันถึงจะ พอดีกับน้ำหนักมือของท่านนะครับ แก่คู่11นะครับ500 บาทนะครับ เป็นวัดดวงนะครับ วัดดวงแก่คู่11นะครับ สนใจทักได้นะครับ500 บาท เก็บปลายทางก็มีนะครับ โอเคครับ